รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำบันทึกหมากของ AI มาฝากทุกๆท่านกันเช่นเคยหมากฝั่งสีแดงเป็น AI ครับหมากฝั่งสีขาวเป็นผู้เล่น PlayOK ไปดูแต้มบุกที่น่าศึกษาในกระดานนี้ไปพร้อมกันครับ จังหวะแรกครับเลือกเปิดเบี้ยขึ้นมา สำหรับผู้เล่น PlayOK AI ก็เบี้ยหน้าโค้ดเหมือนกัน ดูว่าจะสู้กันยังไงจังหวะนี้ เดินม้ามาประจำตำแหน่งนี้ครับอ่ะจะมาทรงไหนผู้เล่น PlayOK AI เดินโคนไปรับ สวนด้วยเบี้ยคู่ซ้าย จังหวะนี้ AI โอ้โหทิมอย่างนี้ไม่กลัวทิมสูงเลยสำหรับ AI ยังไงครับเนี่ยช็อตนี้ เห็นไหมผู้เล่น PlayOK เห็นครับผม ต้องโดนซะบ้าง AI ครับ จังหวะนี้ AI อาจจะขมคอหน่อยครับผมเบี้ยสูงอาจจะขัดคอขัดหูขัดตาครับ มาดูเทคนิคการทำลายเบี้ยสูงกัน กินเข้าไป จะบุกยังไง AI ขึ้นเม็ดซ้ายเนี่ยจะไปยังไงครับเม็ดซ้าย อ่ะ มาดูกัน โอ้โห โพรงเม็ดจังหวะนี้เอ๊ะจะบุกยังไงเนี่ย AI ติดเบี้ยอย่างนี้จะเรามาดูกันครับ ดูความคิด AI กัน จังหวะนี้ตีเบี้ยคู่สกัดเลย ทิ่มครับอย่างนี้โดนแน่ๆไม่รอดโอ้โห เก่งหน้าสู้หมัดเลยเม็ดซ้าย AI จังหวะนี้ขยกมาเป็นม้าเทียม อ่ะ มีอะไรไหมช็อตนี้โครงสร้างเบี้ยสูงก็ยังแน่นอยู่ครับ ไม่ง่ายนะ AI จังหวะนี้ผูกโคน2ดอกไว้ก่อน ขึ้นเป็นม้าซ้าย ม้าซ้ายสู้ม้าเทียมในขณะนี้ครับอ่ะ สามเบี้ยตีปีกซ้ายขึ้นไปเลย ลุยครับ AI สั่งลุยไม่กลัวครับขึ้นขุนก่อน ทิ่มริมจังหวะนี้ เอาไงดีผู้เล่น PlayOK เหมือน AI จะมีแผน โอ้โหเห็นแผน AI หรือเปล่าจังหวะนี้ครับไม่สนครับ กินตัดเข้าในเลย ทำลายมหาดเล็กก่อนหน่วยทะลวงฟัน AI ใช้โคนตะบันขึ้นไป ตูมเข้าให้ช็อตนี้ ไปไหนได้ผมก็ยังติดอยู่นะ อย่ามาดู ช็อตนี้ว่า AI มีความคิดยังไง ซัดแหวกเบี้ยเลยครับ AI ตัดสินใจใช้ เรือหรือใช้เบี้ยกิน ต้องใช้เรือกินครับใครจะไปยอมเสียเบี้ยคู่หน้าขุน โอ้โหเราจุดยุทธศาสตร์ได้เลยครับ จังหวะนี้ปักไล่ครับ ไล่ไปก่อน หนีครับผมแต่หนีไม่สุดครับหนีมาตำแหน่งนี้ <laughs> ร้ายจริงๆอาจจะมีการคงมีขู่ซ้อนเรือด้วย รู้ทันครับ ไม่ได้ขู่ครับผมเข้ามาจริง ซ้อนเรือเลย เอาบ้างครับมา จังหวะนี้เริ่มปั่นป่วนแล้วครับสำหรับปีกซ้าย ซัดเลยเปิด <laughs> โอ้เปิดจังหวะนี้ แม่ผู้เล่นโอเคใจถึงพึ่งได้จริงๆครับแลกกันไหมช็อตนี้ AI เอาไง AI ก็เอาครับผมแม่เรือเป็นลำใครจะไม่กินบ้าหรือเปล่าช็อตนี้กินเลย ผู้เล่นไปโอเคซัดม้าเข้าไป ได้อะไรครับเนี่ยผู้เล่นไปโอเค ได้ม้าเหรอครับจ้องม้าหรือเปล่าช็อตนี้ กินครับ ยังไงช็อตนี้ผู้เล่นไปโอเค มีแผนอะไรซ่อนอยู่ จังหวะนี้ โดนปูเบี้ยคู่ขึ้นไปโอ้โห ต้องแลกครับช็อตนี้บีบบังคับให้แลกเลย1แลก2ใช้ม้ากิน จังหวะนี้โจมตีโคน AI บอกมันไม่ใช่ปัญหาผม โดนแต้มนี้เข้าไปโอ้โหดูครับเนี่ย ม้าหมอบครับไม่ใช่เสือหมอบนะนี่เป็นม้าหมอบโอ้โหผูกโคนด้วย โอ้โหสวยงามมากเลยแต้มนี้ จังหวะนี้ไล่ครับ ไม่กลับครับผม ตบไฟเลี้ยวมานี่ มีอะไรหรือเปล่าแต้มนี้ ก็ยังครับแต่ว่าม้าสวยครับ หนีก่อนครับผมเข้าลุกเราอยู่ โดนบุกเหมือนกันนะ AI นี่ โอ้โห จับเลย จังหวะนี้ ซัดราชองครักษ์ขุนแดงไปก่อน ก็ยังเสียเปรียบที่ปีกขวาอยู่ครับ หรือจะใช้โคนผูกช็อตนี้เรียบๆช็อตนี้ใช้โคนผูก AI มีแต้มตีโต้ไหม AI บอกมีครับผม โยนโคนไปเลยช็อตนี้ เอาอีกแล้ว AI นี่มีแผนอะไรซ่อนอยู่ครับช็อตนี้อาจจะเตรียมตัวเอาเบี้ยคู่ป้องกันม้าขาว แล้วก็เปิดคลองเรือ โอ้โหแผนนี้เอารู้ทันไหมผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้เหมือนจะรู้ทันครับไม่ยอมครับผมจังหวะนี้อ่ะ เตรียมตัวเดินเรือมาตี AI เตรียมเก็บขุน กินครับช็อตนี้ รู้ว่าหลอกแต่ก็เต็มใจให้หลอกครับ <laughs> แหม ผู้เล่น PK นี่ร้ายจริงๆอ่ะกินครับช็อตนี้ AR L เคเดินเรือมาล็อกขุนเลย กันท่าไว้ก่อน เดินขุนมาตานี้ เตรียมไล่ โอเคขยกมา จับเบี้ยช็อตนี้อ่ะแลกกันไหม ไม่เอาครับ จับกินเบี้ยดีกว่าโอ้โหช็อตนี้ AI ครับผมตีโต้ด้วยการฟาดลุก AI ตามนะครับผมตามจิกเลยช็อตนี้โอ้โหม้าเรือถึงขุน จังหวะนี้กินลุกครับ กินลุกให้เสียหลักไปก่อน AI ก็เริ่มใจสั่นเหมือนกันครับเนี่ย อ่ะผูก โอ้จังหวะนี้จับม้าฟาดลุกไปก่อน ก็ยังเหนียวอยู่ <laughs> โอ้ย พูดไม่ทันขาดคำครับผมพอเห็นตาเรือนี่น่าจะเหนียวน่า จะเปื่อยยุ่ยแล้วครับผม <laughs> ไม่ไหวครับช็อตนี้คงจะต้านทานไม่ไหวจริงๆครับผม โดนเจาะลุกจนจะได้จับเรือผมฟาดทำลุกจนขนขาวไปได้อย่างนี้อย่างสนุกแล้วก็น่าศึกษาเป็นกระดานครับผมตีโต้กันได้มันมาก อาจจะมีบางช็อตหลุดบ้างครับผมแต่ก็ยัง มีช็อตบุกๆให้เราได้ลุ้นตลอดนะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ส่วน AI นั้นต้องบอกว่าการผูกหมากสานหมากและการตั้งรับหน้าขุนเนี่ยก็ยังเหนียวแน่นและก็น่าศึกษาเช่นเดิม ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับและขอขอบคุณทุกการสนับสนุน แล้วก็ขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI และผู้เล่น PlayOK ทุกท่านด้วยนะครับแล้วติดตามรับชมแต้มบุกของ AI ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ